เอาละครับท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม Yuki ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Naruto X Boruto Ninja Voltage นะครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะครับ เข้ามาตามปกตินะครับผม รับของรางวัลให้เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเกมได้แจกของ เยอะมากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะได้ ulti หกดาวด้วยนะครับผมการันตี ulti หกดาวนะใบนี้เลยนะครับผม รับของให้เรียบร้อยแล้วเราจะไปสุ่มกันนะครับ จากนั้นนะครับก็รับของในกล่องจดหมายให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มุ่งหน้าไปยังตู้กาชาให้ไวเลยนะครับผมมาถึงก็เปิดไปด้วยตู้รายวันเกลือๆก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับ ก็ตู้สี่ดาวไปนะครับผมก็ได้ skill น้องลินมานะ และนี่ครับผมจานหลักของเรานะครับผมการันตีหกดาวนะครับผมซึ่งผมก็ภาวนานะว่าให้เป็น ulti ของหนึ่งในแสงอุษานะ และสิ่งที่ได้นะครับผม คือสิ่งที่หลอกหลอนผมมาจาก part ที่แล้วนะครับผม ซึ่งอันนั้นมันเป็นห้าดาวใช่ไหมครับ นี่เลยมันจัดมาให้ผมหกดาวไปเลยนะครับผม ไม่ต้องใช้ห้าดาว <laughs> แม่งได้หกดาวมินาโตะอีกแล้ว skill มินาโตะอีกแล้วนะครับผม ซึ่งก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ของฟรีเนาะเราไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้เสียเพชร นะครับ แต่ก็นะวันนี้ตัวเกมเนี่ยให้เพชรเรามาอีกสองร้อยเดี๋ยวเราจะไปสุ่มตู้เพนกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปฟาร์มเอาเพชรมาเสริมให้มันเป็นสี่ร้อยเพชรเพื่อที่จะสุ่มตู้เพนได้เนี่ย ผมก็ได้มาอัพ ability ของตัวละครซากุระก่อนนะครับผม และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปฟาร์มรายวันนะครับ เพื่อที่จะเอา ทรัพยากรเนี่ยมาอัพดาวให้กับตัวละครของเรากันนะครับผม ซึ่งก็ เล่นสนุกมากครับ มาดาระฮาชิรามะมา support ด้วยทำให้เราผ่านง่ายมากนะครับผม เพราะว่าสองตัวนี้ skill มันค่อนข้างมีประโยชน์นะ ซึ่งก็ผ่านมาได้แบบชิวๆเลย ไม่เหมือนช่วงแรกเลยนะครับผม ที่เกือบตายนะครับ และจากนั้นนะครับผมก็ได้มาฟาร์มต่อนะครับผม เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยยังไม่พอนะ เพราะว่ายังขาดหินม่วงอยู่นะครับผม ซึ่งจะเอามาอัพมาดาระและก็ฮาชิรามะนะครับผม ซึ่งผมก็ตัดมาให้ดูเท่านี้นะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยืดเยื้อและน่าเบื่อเกินไปนะครับ หลังจากฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็มาอัพมาดาระและก็ฮาชิรามะเนี่ยให้ขึ้นหกดาวทันทีเลยนะครับผมเพื่อที่จะได้ stat เก่งขึ้นนิดนึงนะครับ ซึ่งก็สองตัวเนี้ยมีประโยชน์ต่อผมมากเลยผมรู้สึกว่าตั้งแต่มีสองตัวนี้รู้สึกสบายขึ้นเลยนะครับ และแล้วนะครับผมช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึงนะผมก็สุ่มกาชาล้างซวยไปก่อนสองใบนะครับผมเป็นการันตีสี่ดาวนะ ซึ่งก็ได้ skill กากามาไม่เป็นไรนี่ครับอาหารจานหลักของเราสุ่มไปนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดและดีโคตรๆเลยผมไม่คิดเลยว่าจะเห็นภาพนี้นะครับผม ซึ่งก็ใบแรกนะครับผมเปิดมาด้วย limit break สีทองของนารูโตะนะครับผมและใบที่สองต่อมานะครับ ตามมาด้วยเพนเลยนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ผมตามมาหามันตั้งแต่ อี พี ที่สองนะ แต่ก็เกลือจนต้องเอาเหรียญไปแลกเอาเองนะครับผม แต่วันนี้มันมาครับผม และต่อจากนี้ครับผมมาอีกใบหนึ่งแต่เป็นซากุระไม่เป็นไรผมผมโอเคมากวันนี้มันคือวันที่ดีที่สุดละ ดีจริงๆเลยมันรู้สึกแบบ กูจะร้องไห้ <laughs> นะครับ แหมได้เพนกับซากุระมา และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มุ่งตรงมาที่การอัพเลเวลเลยนะครับผมซึ่งผมก็อัพ ulti เพนเนี่ยขึ้นเลเวลห้าเลยนะครับผม ซึ่งจะทำให้พลังของเราเนี่ยทวีคูณขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมแล้วก็อัพซากุระด้วยนะครับผม ซึ่งซากุระเนี่ยได้เวลหกเลยนะเยอะกว่าเพนนะครับผมเพราะว่าผมได้ ulti ก่อนหน้าเนี่ย มาต้องใบหนึ่งนะครับ และหลังจากอัพเลเวลเสร็จนะครับผมก็ได้ทำการมา test ulti เพนนะครับผมว่าสามารถล้มบอสเลือด แปดแสนเนี่ยลงในทีเดียวได้ไหมซึ่งก็ได้นะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ผมต้องการมากนะครับซึ่งก็ตอบโจทย์เลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆแหมผมยัง ตื้นตันว่ะ <laughs> แหมรู้สึกว่าแบบว่าอารมณ์ของคนเราอะเนาะที่ผ่าน ช่วงเลวร้ายมาจากสอง อี พี นั้นก็คือความเกลือเนี่ย แต่วันเนี้ยเหมือนแม่งแบบว่า เห็นแสงสว่างอะครับผม แหมผมรู้สึก ตื้นตันใจจริงๆนะ และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เอ่อทำการ อัพเลเวลของบอสนะให้มันเป็นเวลสูงขึ้นนะครับซึ่งมีเลือด เก้าแสนนะแต่ทำไมไม่รู้ว่าเพนรอบนี้ทำไมตีไม่ตายนะครับผมซึ่งผมก็เกิดความเซ็งนิดๆเลยตัดสินใจว่าตีเสร็จเนี่ย ผมจะไปอัพ พลังของเพนนะให้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผมเผื่อมันจะแรงขึ้นนะ ก็เริ่มจากด้วยการที่เอาแต้มรางวัลที่ได้นะครับจากการตีบอสเนี่ยมาแลกของที่ จะใช้อัพ link board นะครับผม เพื่อที่จะไปอัพให้กับเพนนะ ที่จะทำให้ค่าพลังของเพนเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมซึ่งก็อัพได้นิดหน่อยครับพอประมาณของบางชิ้นก็ยังขาดนะครับผม ซึ่งก็ต้องไปหากันนะครับ แต่ก็อัพเท่าที่อัพได้ไปก่อนนะครับผม แต่สุดท้ายนะครับผมผมก็ตัดสินใจใช้เพชรทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยเพื่อซื้อของที่มันขาดให้ครบนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้คำนวณมาเลยนะครับผมว่ามันจะพอไหมแล้วผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม ซึ่งมันก็ ขาดไปสองอันใช่ครับขาดไปสองอันทำให้ผมรู้สึก ร้อนๆหงุดหงิดนะครับผมผมก็เลย ไปถลุงเพชรที่เหลือเนี่ยโดยการ ใช้ไปกับด่านพวกนี้นะครับผมซึ่งก็ผลลัพธ์นะครับผมทำให้ ได้มาในที่สุดนะครับผมสองอันสองอันพอดีเป๊ะนะครับผมก็ทำให้ผมรู้สึก แหมอะไรมันจะ พอดีขนาดนี้มันเป็นวันที่ perfect ทุกอย่างเลยนะ <laughs> แต่ก็ต้องแลกกับวันที่เพชรเหลือศูนย์นะครับผมโอ้โหเหลือศูนย์เลยแล้วก็ยังขาดอีกนิดหน่อยครับผมผมก็ได้ตัดสินใจเนี่ย เอาแต้มที่เหลืออยู่เนี่ยจากการฟาร์มบอสมาเนี่ยมาแลกไปอย่างละสามนะครับผม และหลังจากที่เราพยายามมาอย่างหนักนะครับผมแล้วก็อัพลิงก์บอร์ด part ที่สองของเพนสำเร็จนะครับผมซึ่งทำให้พลังของเพนเราตอนนี้เป็นระดับ S นะครับผม หมื่นเจ็ดพัน และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มาแก้มือกับบอสเลือด เก้าแสน นะครับมาดูกันว่าทีนี้จะตายโดยทีเดียวหรือเปล่าซึ่งก็ตายตามที่คาดนะครับผม และต่อมานะครับผมก็ได้ปล่อยบอทฟาร์ม level up ไปนะครับผม ยี่สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันนะครับผมซึ่งก็ได้ของรางวัลมามากมายเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มารับรางวัลนะครับผมจากการที่เราไปฟาร์มมานะครับได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมมีตั๋วสี่ดาวด้วยเราจะไปสุ่มกันนะครับแต่ก่อนนั้นนะครับผมผมก็ได้ตัดสินใจเอาแต้มเนี่ยมาแลกการ์ดเพนไปให้หมดเลยนะครับ และต่อมานะครับผมก็ได้ทำการมาสุ่ม ตั๋วการันตีสี่ดาวนะครับผมเปิดไปก่อนสิบครั้งนะครับผมดึงลิ้นกบมาจังหวะนี้ก็ขอภาวนานะครับ skill เพนสี่ดาวออกมาให้ผมหน่อยนะครับผมแต่ก็นะก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมไม่ได้หรอกนะครับผมได้แต่ ไอโอบิโตเนี่ยตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วแม่งหลอกหลอนผมมากเลย ได้มันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อด้วยอีกสองใบสุดท้ายนะครับผมซึ่งก็ตามคาดครับ ไม่มีแมวอะไรเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสนุกกันหรือเปล่านะครับผมวันนี้เราได้ทำอะไรไปเยอะเลยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นการฟาร์มนะครับผมแล้วก็ มีของรางวัลจากการฟาร์มเนี่ยมากมายเลยนะครับผมทำให้ stat ของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับผม ก็ก้าวกระโดดมาจากคลิปก่อนเยอะเลยนะครับผม ซึ่งก็หวังว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยอีกเหลืออีกกี่วันนะวันนี้วันที่สี่ก็เหลือประมาณสามวันเนี่ยเราจะถึง สามหมื่น อย่างที่หวังนะก็ขอให้มันถึงนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอ ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอฝาก ท่านผู้ชมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
กำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดแขนเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอบอกอย่าทิ้งฉันไป มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ